บัดนี้วันที่19ธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่28ที่ข้าพเจ้านายธนพัฒน์เขียวชะอุ่มขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแดค่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติรึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินสมันตาจักวาเลสุอัตราคัันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมขทงังสักเคกามจรูเปคิริสิคาราะตะเตจันตาริเควิมาเน ทีเปรเทิจะก่าเมตตุวะนาคหหเนเแหวัตทุมหิเขตเตภุมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยขาคันทัพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนีวระวจฉนังสาทโวเมสุนันตุธรรมะสวรรการโออยัมพัทธันตาธรรมะสวรรการโออยัมพัทันตาธรรมะสวรรการโออยัมพัทันตา نموتاساپخوتو راہتو سمมา සම්පුතස්ස নমوتاساپخوتو راہتو سمมา සම්පුතස්ස নমوتاساپخوتو راہتو سمมา සම්පුතස්ස พุทธังสลาณังคัจฉามิทำมังสลาณังคัจฉามิสังฆังสลาณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสลาณังคัจฉามิทุติยัมปีทำมังสลาณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสลาณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสลาณังคัจฉามิตาติยัมปีทำมังสลาณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสลาณังคัจฉามิ นัตถิเมสระนังอันยังพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสระนังอันยังธรรมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอันยังสร้างโคเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสติเมโหตุสัพพทา